ก่อนจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้ขนาดห้าแรงนะครับ ตัวนี้จะรับไฟอยู่ที่ไม่เกินร้อยนะครับ ตัวนี้ความหมูนะครับตัวนี้ก็ความหมูเหมือนกัน ตัวนี้จะแรงครึ่งรับไฟอยู่ที่ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบได้นะครับ ตัวนี้จะแรงครึ่งตัวใหญ่ แต่ละวันนะครับ ดูรอบหนึ่ง การต่อสายไฟเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันผิดด้านก็สลับสายนะครับ โซลาร์เซลล์ ตัวนี้ก็ ไฟหลวงนะครับตอนนี้ปรับสองแอมป์นะครับ สองแอมป์รอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยนะครับตอนนี้รับไฟสูงตัวนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ได้สามแผงได้นะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับทุกตัว ขอบคุณครับ